ขายบ้านหลังใหญ่นะครับ หลังนี้มีพื้นที่ 145 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยนะครับ 415 ตารางเมตร เป็นบ้านสไตล์ทัสคานีนะครับคุณผู้ชม สำหรับหลังนี้นะครับเป็นบ้าน 3 ชั้น 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำนะครับ อยู่แถวแถว โซนอุทยานราชพฤกษ์นะฮะ ตั้งอยู่ในเขตตำบลหนองควาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณผู้ชม หลังนี้นะครับเจ้าของไม่ได้อยู่นะฮะก็เลยขายตัวบ้านนั้นสภาพดีทุกอย่างเลยนะครับ มีสระว่ายน้ำใหญ่ ๆ แล้วก็มีน้ำตกด้วยนะครับ ข้อดีของบ้านหลังนี้คือตัวโครงการนี้เนี่ยจะมีแค่ 8 หลังเท่านั้นนะครับ หลังนี้คือ 1 ในบ้านของกลุ่มนี้เลยนะครับ ซึ่งแต่ละหลังจะเป็นสไตล์ยุโรปทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมจะมีความแตกต่างกันไป แล้วก็ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งคือมีความเป็นส่วนตัวนะครับ ด้านหน้ามีประตูรั้วของโครงการโดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่ได้ไปปนกับบ้านหลังอื่นๆนะคุณผู้ชมทำเลดีด้วยนะครับ อยู่โซนอุทยานราชพฤกษ์เนี่ยเดินทางสะดวกนะครับ มาสนามบินประมาณสัก 10 นาทีได้นะครับ สำหรับหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่ก่อสร้างไว้อย่างดีนะครับ ผนังเป็นผนัง 2 ชั้น ภายในนั้นเย็นสบายนะฮะคุณผู้ชม เวลาเราเข้ามานะครับก็จะเป็นพื้นที่โถงรับแขกขนาดใหญ่นะครับ ด้านล่างก็จะมีครัวและมีห้องนอนด้วยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมอยู่นะฮะที่นี่กับหลังนี้เนี่ยแค่เอาเฟอร์นิเจอร์เข้าก็สามารถอยู่ได้เลยนะครับ พวกงานซ่อมงานปรับปรุงเท่าที่ผมดูไม่มีนะครับ สามารถอยู่ได้เลยนะฮะ ซ้ายมือของเรานะครับมีห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องนะครับ ตรงนี้นะครับจุดนี้เป็นพื้นที่รับประทานอาหารนะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับตัวครัวนะครับ ซึ่งตัวครัวนั้นเขาจะทำแยกไว้ต่างหากนะครับ เป็นห้องครัวแบบใหญ่ๆเลยนะฮะคุณผู้ชม ตัว top ต่างๆ เป็น top หินนะฮะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวใหญ่ๆ เป็นทรงตัวยูมีหน้าบานต่างๆนะครับ ตู้เก็บของทุกอย่างครบนะฮะ สภาพครัวคือดีมากๆเลยนะครับ เมื่อก่อนผมเคยไปรีวิวของโครงการนี้แหละครับอีกหลังหนึ่งนะฮะก็สภาพการก่อสร้างทุกอย่างนั้นคือเจ้าของเขาใส่ใจนะฮะในการก่อสร้างอย่างดีเลยหมายถึงตัวเจ้าของโครงการนะครับฉะนั้นผู้อยู่อาศัยที่ซื้อต่อๆกันมานะครับคุณผู้ชมเรา มั่นใจได้เลยนะครับว่าบ้านของโครงการนี้ยังอยู่ได้อีกหลายปีนะครับคุณผู้ชม ในส่วนต่อมานะครับเป็นพื้นที่ห้องนอนนะครับห้องนอนของเขาแต่ละห้องก็ไซส์กำลังดีนะครับไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเราตกแต่งนั้นลำบากนะฮะคุณผู้ชมถ้าห้องนอนที่ใหญ่เกินไปนะเราจะใช้ของตกแต่งเยอะพอสมควรนะครับแต่ถ้าห้องเล็กเกินไปมันจะอึดอัดเกินนะฮะคุณผู้ชมอันนี้เป็นไซส์กลางๆนะขนาดกำลังดีนะครับแต่ละห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดนะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับในส่วนของห้องนอนชั้นล่างนะครับตรงนี้นะฮะด้านขวามือเวลาเราเลี้ยวลงไปนะคุณผู้ชมจะมีพื้นที่ซักล้างพื้นที่ซักผ้านะครับอยู่ตรงซ้ายมือนะครับแล้วก็ด้านขวาเรามีห้องน้ำสำหรับแขกอีกหนึ่งห้องนะครับในส่วนของด้านหลังนะฮะเป็นพื้นที่โซนหลังบ้านนะครับเป็นพื้นที่คุณผู้ชมเพาะปลูกได้นะครับแล้วก็ผู้ชมสังเกตตัวรั้วนะฮะรั้วของเขาเดิมนั้นสูงอยู่แล้วนะครับเขามีต่อระแนงขึ้นมาอีกนะฮะฉะนั้นได้ความเป็นส่วนตัวอย่างยิ่งเลยนะครับคุณผู้ชม ระบบน้ำระบบไฟทุกอย่างภายในบ้านยังใช้ได้ปกตินะฮะ ชั้น 1 ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น 2นะครับชั้น 2 ก็จะเป็นกลุ่มของห้องนอนนะครับส่วนชั้น 3 นั้นเป็นห้องนอนใหญ่นะฮะที่เป็นโถงสูงๆเลยนะครับ เราขึ้นมาแล้วนะครับบันไดเขาก็เดินสบายนะ ผมว่าหลังจากนี้นะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะซื้อบ้านหรือจะสร้างบ้านเองนะครับอาจจะต้องมองบ้านที่ มีผนัง2ชั้นนะครับผมสังเกตดูแล้วนะฮะเวลาเราไปบ้านที่มีผนัง2ชั้นเวลาอยู่ภายในบ้านนะคุณผู้ชมจะเย็นกว่าบ้านทั่วไปพอสมควรนะครับ2ชั้นผนัง2ชั้นในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะทำแค่ฝั่งที่เป็นแดดเท่านั้นนะฮะทุกๆด้านของเราทำเป็น2ชั้นเนี่ยข้างในมันจะเย็นช่วยประหยัดไฟนะครับเวลาเราอยู่ก็อยู่สบายนะคุณผู้ชม ตัวห้องนอนเซตนะครับอันนี้เป็น ห้อง walk-in closet นะครับมีตู้2เซตนะฮะซ้ายขวานะครับในส่วนของห้องน้ำนั้นจะอยู่ด้านในในอีกห้องหนึ่งก็หน้าตาประมาณนี้นะครับในส่วนของห้องนอนนะฮะ ตัวพื้นต่างๆก็เป็นพื้นไม้นะครับ ที่นี่ ในพวกของวงกบต่างๆนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นวงกบไม้ประตูไม้นะครับ แล้วการเลือกสรรไม้ที่เอามาใช้เนี่ยเป็นไม้เนื้อแก่นะฮะไม้ที่แบบ แก่แล้วนะครับแล้วก็แห้งพอสมควรนะเวลาเรามาใช้เนี่ยมันไม่ยืดไม่หดนะครับ ก็สังเกตจากตัว ประตูต่างๆได้นะฮะนี่ห้องนอนที่3นะครับ หน้าตาคล้ายกันนะครับชั้น2ก็มีประมาณนี้ บ้านสไตล์นี้เนี่ยแต่งไม่ยากนะคุณผู้ชม เลยมา ห้องนี้มีอ่างอาบน้ำนะครับให้มาด้วยนะ เครื่องทำน้ำอุ่นทุกอย่างมีครบนะครับ ก็ใช้เงินซื้อพวกเฟอร์ต่างๆเข้าอีกนิดหน่อยนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับชั้น2เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงชั้น3กันนะครับ ผมชอบห้องตรงชั้น3นะคุณผู้ชม โปร่งดีนะครับ สำหรับตรงชั้น3นะครับจะมีอยู่2ห้องใหญ่ๆนะครับ ข้อดีของชั้นบนนะก็ได้ตัวฝ้าของเขานะครับฝ้าของเขาจะเป็นฝ้าแบบสูงเลยนะคุณผู้ชม ฝ้าแบบนี้เนี่ยเราอยู่สบาย มีห้องน้ำในตัวนะครับ2ห้องหน้าตาเหมือนกันนะครับ คุณผู้ชมสนใจนะครับนัดชมของจริงได้ทุกๆวันนะครับนัดล่วงหน้า 1-2 วันนะฮะหลังนี้อยู่โซนอุทยานราชพฤกษ์นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราวนไปด้านล่างนะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชม145 ตารางวาหลังใหญ่นะครับ415 ตารางเมตรมีสระสวยๆเลยสระก็ไม่เหมือนใครนะครับแล้วก็มีน้ำตกนะฮะที่เป็นระบบน้ำวนนะครับอยู่ในบ้านเราเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับบ้านที่มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะฮะไม่เหมือนใครเลยนะครับ ถ้าเป็นทรงบ้านทั่วไปเราก็อาจจะหาดูได้ง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านทรงนี้ ส่วนน้อยนะครับจะมีโผล่เข้ามานะครับแล้วก็การก่อสร้างเขาก็ดีด้วยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมแวบตรงนี้นิดนึงนะฮะห้องนี้เป็นห้องอเนกประสงค์นะครับอันนี้ใช้ประโยชน์อื่นๆได้เลยนะฮะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมทางเรายังมีบ้านนะครับและที่ดินนะเยอะพอสมควรคุณผู้ชมติดต่อมาได้นะครับแอดไลน์ถามได้นะฮะเรามี ทุกโซนเลยนะครับในเขตเชียงใหม่นะครับรวมถึงจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับทั้งบ้านทั้งที่ดินนะครับคอนโดก็มีนะโรงแรมรีสอร์ทต่างๆอาคารพาณิชย์มีหมดเลยนะครับคุณผู้ชมก็วันนี้ลากันเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ